ที่สำคัญในวันนี้เราเคยคือเรามาถ้ำนาคานั่นเองค่ะที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ คือเขาจะบอกว่าหินที่เนี่ยมันเหมือนแบบ feel คล้ายๆแบบเป็นเกล็ดพญานาคประมาณนั้นเนี่ยดูดิคือด้วยความที่ที่เนี่ยเห็นปะ หินเขาจะเป็นเหมือนกับ เหมือน feel แบบว่าเกล็ดงูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย จะเป็นหินหินแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมันมันมาจากธรรมชาติเลยนะอันเนี้ย ว้าวตอนนี้ทุกแท็กแล้วเร็ว สวัสดีค่ะทุกคนฟักแฟงเองค่ะ ตอนนี้นะคะ แฟงอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนั่นเองค่ะ ซึ่งนะคะกว่าที่แฟงจะมาถึงที่นี่เนี่ยฟักแฟงนั่งเครื่องบินนะคะ ไปลงที่อุดรก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ขับรถตรงมาถึงที่นี่เนี่ยประมาณ สองชั่วโมงครึ่งกว่านะคะ กว่าจะมาถึงที่สำคัญในวันนี้เราเคยคือ เรามาถ้ำนาคานั่นเองค่ะที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเรียกได้ว่าขึ้นชื่อเรื่องถ้ำบึงกาฬเลย แล้วก็ที่นี่เนี่ยมันจะมีการปีนเขาขึ้นไปด้วย ปีนเขาประมาณน่าจะประมาณ สาม ชั่วโมงกว่านะทุกคน แล้วก็อาจจะต้องมีการเตรียมพงเตรียมพร้อม เตรียมของปีนขึ้นเขาอย่างเช่นแบบหมวกชุดกันแดด เพราะว่าตอนนี้ทุกคนจะบอกว่า แดดร้อนมาก เออ หน้าดิฉันเขียวเลยนะคะ ตรงนี้มี เออ ก็คือต้องมีแบบชุดกันแดดนะคะทุกคน แล้วก็ถุงมืออ่ะต้องมีแล้ว เพราะว่าแบบตอนขึ้นไปอย่างเงี้ยมันต้องจับนู่นจับนี่ใช่ไหมอ่า และยังไม่พอนะทุกคน ก็เตรียมร่างกายมาให้พร้อมนะคะ เพราะว่าต้องปีนเขาเนี่ย วันนี้ก็ทั้งร้อนด้วยอะไรด้วย ต้องเอาน้ำขึ้นไปด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะข้างหน้าเขาก็จะมีขายพวกหมวก แล้วก็พวกถุงมือนะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วเตรียมมาเองก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะจ้างพี่ไกด์นะคะ ให้พาเราขึ้นไป อ่ะเดี๋ยวเราฟังซื้อถุงมือก่อน อ๋อ ไปหาไกด์ข้างหน้าเราไม่ได้จองมานะ
นี่กระเป๋า
อ่า โอเค อ๋อ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ถุงมือแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอแนะนำผู้กล้า
สมาชิก
<laughs> สมาชิก เหมือนเราเป็นทีมเลยอ่ะ
ทีมนักรบ
ใช่นี่พี่เฟิร์น พี่แฮกค่ะแฟง แล้วก็
พี่เบนค่ะ
พี่เบนนั่นเองนะคะ พร้อมแล้วออกเดินทางได้
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
ตอนนี้เราอยู่หน้าอะไรนะ วัดทิติสารารามนี่ พี่เบนบอกจะซื้อไอ้นี่ไม่ใช่หรอ
อะไรเหรอหวยเหรอ
เออ
ซื้อ แต่เดี๋ยวขอขอลงมาขอไปขอพรก่อน
อ๋อ
ไปทำให้มือมันเป็นมือศักดิ์สิทธิ์ก่อน
มือศักดิ์สิทธิ์
เออ มือแบบ
จับมามันจะได้แบบได้หวย
ใช่ขอให้มันมีมือพลังงานก่อน
นี่ตรงนี้มันมีพยงนงพญานาคอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เห็นปะตรงเนี้ย
ไหนลองลองบอกสิว่าวันนี้เรามาเราต้องการอะไรบ้างจากการทริปจากการมาทำบุญในทริปนี้น้องแฟง
แสงมันจะวูบวาบ จริงๆแล้วแฟนมาที่เนี่ยแฟนก็ไม่ได้คาดหวังว่าแบบเออขอพรอะไรขนาดนั้นก็แบบว่า feel มาเที่ยวถามว่าหวังไหมก็ก็นิดนึง แต่ว่าก็นั่นแหละมาเที่ยว อืมแต่ว่าไม่ไม่คิดว่าจะบนอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเพราะว่าเราแบบเราเป็นคนไม่ให้คำสัญญาใครเพราะเรากลัวว่าวันหนึ่งเราจะทำมันไม่ได้แต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกๆวัน
สุดยอดจริง ๆ เลยเว้ย
พอมาถึงข้างหน้าแล้วใช่ไหมทุกคนเขาก็จะให้เรามาขอพรตรงนี้ก่อนว่าให้เราขึ้นเขาได้ตลอดรอดฝั่งไม่มีพยานอันตรายใดๆจ้ะ โอเคแล้วก็พี่แฮกบอกว่าถ้าขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วห้ามพูดคำหยาบ
รักนะคะ
สวัสดีครับน้องแฟงเดินดีๆนะครับ
<laughs> ก็ห้ามพูดคำหยาบนะคะ เดี๋ยวก็ถึง ตอนลงนาน เขาว่างั้น อ่าถึงจุดแรกแล้ว
เออเอออยาก
นี่ อุโมงค์เต่าเป็นไงพี่เบน
เหมือนอยู่
ก็หอบอยู่นะ
ก็หอบอยู่
<laughs> มันมีกี่จุดคะทั้งหมด อ๋อ แค่สิบเอ็ดจุดเอง ไปค่ะ
อุ้ยสวย
อะไรอะต้นไม้
ใช่ทำไมมันลงมาตรงนี้
ต้นไม้ที่เบนบอกว่าสวย โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายจุดที่สองให้ดู ตอนนี้เรามาอยู่ถึงจุด C แล้วนะคะทุกคน นี่ตอนนี้ จุด C
แฟงแฟงคิดว่าใครจะได้เลี้ยงข้าวอ่ะดูจากสีหน้า
ก็เนี่ยสูสีกันเลย พี่เบนกับพี่แฮกเนี่ย โอ้ <laughs> โห
แต่เรารอดเนอะเราไม่ต้องเลี้ยงข้าวเนอะคืนนี้เย็นนี้กินอะไรดี
ใช่ สูสีกันเลย
กินข้าวอ่ะ
ข้าวเซเว่นเดี๋ยวเลี้ยงข้าวเซเว่น
<laughs> โอเค ไปค่ะ ไปต่อ
อ่ะพี่พี่พอ
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงที่หมายแล้วค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้น ตอนนี้เรา อยู่ตรงจุด เค แล้วดู จุด เค แล้วใกล้ถึงถ้ำนาคานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแฟนจะบอกว่าคือพอแฟงอ่ะขึ้นมาเป็นกลุ่มสุดท้ายเลยเว้ยทุกคนเขาก็ปิดตอนบ่ายสองทีเนี้ยพอมันปิดตอนบ่ายสองอ่ะแล้วแฟงมาตอนบ่ายโมงครึ่งมันก็เลยไม่มีคนมาต่อท้ายแล้วเว้ยและใดๆก็คือพอมันไม่มีคนมาต่อท้ายข้อดีก็คือเราสามารถถ่ายรูปได้โดยที่แบบว่าไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาต่อคิวเราไหม โอเคเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ถึงแล้ว เหนื่อยสุดๆแต่วิวสวยนะ แต่แดดแรงมากเช่นกันค่ะ วิวสวยมาก โอ้ คุ้มมากที่มาถึง อันนี้พี่ไกลนะคะ ขอบคุณนะคะ แยกเราเร็ว และเราก็ถึงแล้วทุกคน เย้ เราถึงถ้ำนาคาแล้ว แต่ร้อนสุดๆเลยนะตอนนี้ ในที่สุดหลังจากที่เราเดินมาทั้งหมด กี่กิโลนะ
กิโลไม่รู้ว่าแต่ว่าแต่พันเจ็ดร้อยกว่าขั้นอะ
โอ้พันเจ็ดร้อยกว่าขั้นเองชิวๆ คือเขาจะบอกว่าหินที่เนี่ยมันเหมือนแบบ feel คล้ายๆแบบเป็นเกล็ดพญานาคประมาณนั้นเนี่ยดูดิ เป็นเหมือนแบบเกล็ดงูอะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งเขาบอกว่าเหมือนถ้ำเนี้ยมันมาดังช่วงสี่ สี่ห้าปีหลัง น่าจะเป็นแบบช่วงหลังซีรีส์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วถ้ำเนี้ยมีมานานแล้ว วิธีการมานะคะก็ง่ายๆ จองเข้ามาผ่านแอป คิว คิว ก่อนนะคะ ซึ่งเขาจำกัดสิทธิ์ออนไลน์ สี่ร้อย คิว แต่ว่าสามารถ walk in มาเข้ามาได้มัน ห้าร้อย คิว นะคะ แต่จริงๆช่วงนี้เอ่อพี่ไกด์อ่ะ พี่พี่อะไรนะ
พี่มนตรี
เออ พี่มนตรีอ่ะเขาบอกว่าช่วงจันทร์ถึงศุกร์มาได้เลย เพราะว่าคน ไม่ได้เยอะมาก
walk in ได้เลย
ใช่ walk in ได้เลย แต่ว่าถ้าศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยคนจะเยอะอืมแต่ฟักแฟงแนะนำให้มาจันทร์ถึงศุกร์นะ เพราะว่าเราจะได้มีเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ไม่ติดคนด้วยไง เนี่ยเห็นไหมมันก็เขาก็จะไม่เร่งอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย ก็คือชิล ก็ไม่มีใครต่อหลังเราแหละ เราก็จะสามารถถ่ายรูปได้แบบ เต็มที่ อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน นี่ทุกคนตรงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงไฮไลท์เลยนะคะ คือด้วยความที่ที่เนี่ยเห็นปะ หินเขาจะเป็นเหมือนกับ เหมือน feel แบบว่าเกล็ดงูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย จะเป็นหินหินแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งมันมันมาจากธรรมชาติเลยนะอันเนี้ย ว่าตอนนี้ทุกคนกำลังรอถ่ายรูปนะ สวยมาก
เขาบอกว่าเป็นโพรง
ตรงนี้เขาบอกว่าถ้าสมมติว่าให้ขอเรื่องการงาน ทุกคนเขาบอกว่าให้ขอตรงนี้ แต่ว่าถ้าให้ขอสุขภาพให้ขอตรงนู้น แต่ต้องเอาหัวเข้าไปเดี๋ยวให้ดู แต่เดี๋ยวขอเรื่องการงานก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่าขอเรื่องสุขภาพให้เข้าไปตรงนู้น นี่ เดี๋ยวฟักแฟงเข้าไป
เป็นสะดือก็จะเป็นในที่ครอบเสียน
นี่ อ่ะให้เฟิร์นยืนอยู่ตรงนี้ เอาหัวเข้ามาเลยเหรอ
เอาหัวเข้าไปเลย <laughs> มุดเข้าไปเลย
จริงอะ
ครับเขามุดเข้าไปเลย
เฮ้เรียบร้อย ขอเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะให้ถือรองเท้าเข้ามานะคะ เพราะข้างในมันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่หลังจากที่เมื่อกี้ไหว้พระนะคะ แล้วก็เจอเศียรที่หนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าเศียรปู่อือลือ เศียรคือเป็นงูเหรอคะ
เสียงคือหัว
เสียงแปลว่าศีรษะค่ะ
แล้วทำไมเขาเขาถึงแข็งอย่างเงี้ย
เขาโดนสาปครับโดนสาปให้เป็นนาคแล้ว สับสับสับเป็นท่อนๆก็โยนขึ้นมาบนเขาเลยครับบนภูลังกามาเฝ้าถ้ำนาคาอยู่นี่ หัวไปทางหางไปทางลำตัวไปทาง
อ๋อ แล้วจริงๆแล้วเขายังเขามีชีวิตอยู่ไหมคะ
ตอนนี้เขาก็หมดพ้นคำสาปคนถึงจะมองเห็นสมัยก่อนชาวบ้านมาก็มองไม่เห็นนะครับพอบ้านเมืองเจริญก็ว่าบึงกาฬเป็นจังหวัดคนก็เริ่มมองเห็นพ้นคำสาปพ้นคำสาป
เป็นคนเหรอคะ
สมัยก่อนปู่อือลือนี่เป็นมนุษย์เหมือนเราเลยนะครับเป็นคนผู้ครองเมืองรัตภานครตรงบึงโขงหลงนะครับเป็นราชาพูดง่ายๆเป็นราชา
อืม
หลานชายปู่อือลือนี่ไปพบรักกับลูกสาวพญานาคลูกสาวพญานาคขึ้นมาเที่ยวเมืองมนุษย์
อืม
ก็พบรักกันก็เลยได้แต่งงานกัน พอแต่งนางนางกันไปปั๊บลูกสาวพญานาคอยู่เมืองมนุษย์นานก็เริ่ม
อ๋อ
ป่วย
เป็นเกล็ดเป็นเกล็ด
อื
ปู่อือลือก็เลยรู้ว่าไม่ใช่มนุษย์
ม ไม่ใช่มนุษย์
ก็เลยไล่กลับบ้านกลับเมือง พอไปอยู่อยู่บ้านเมืองแกก็ตรอมใจแกก็ตาย
อืม อืม
พญานาคโกรธแค้นก็เลยยกทรัพย์ขึ้นมาให้ปู่อือลือหาทรัพย์สินมาคืนสมัยแต่งงานกันนะพญานาคเอาทรัพย์สินมาฝากไว้เยอะว่างั้น
อืม
ให้หาทรัพย์สินมาคืนภายในเจ็ดวันปู่อือลือหามาไม่ได้เพราะเอาไปสร้างบ้านสร้างเมืองหมดแล้วก็เลยยกทัพขึ้นมาถล่มตรงเมืองรัตภานครตรงบึงโขงหลงนะครับเห็นไหมเป็นเกาะเป็นแก่งที่เราไปกราบไปไหว้กันครับ
อืม เรื่องนี้มันประมาณกี่กี่ปีที่แล้วคะ
โอ้หลายร้อยปีมาแล้วครับ
มันเป็นตำนาน เขาเรียกว่าตำนานเขาเล่าสืบต่อกันมา
เป็นเรื่องเล่าเป็นตำนาน
อืม
ปู่อือลือก็เลยโดนสาปให้เป็นพญานาค ตัดหัวตัดหางก็โยนขึ้นมาบนเขาภูลังกานะครับมาเฝ้าถ้ำนาคาอย่างนี้นะ
อืม
คือ
คนก็
จังจังหวะมันประจวบเหมาะกันตรงที่ว่าที่บอกว่าพอพ้นคำสาปอ่ะ
มอง
อืม
จังอ่าบึงกาฬก็กลายเป็นจังหวัด
เป็นจังหวัด
อ
เก็ตไหมือ่า
เดิมทีบึงกาฬไม่ใช่จังหวัดเป็น
ม
จังหวัด
อำเภอ
ใช่
หนองคาย
แล้วพอบึงกาฬ
มาทางนี้ครับมันจะสวย
พอบึงกาฬเป็นจังหวัดปุ๊บเนี่ยเขาก็
ถ่ายทางนี้จะสวย
มาเจอถ้ำนี้แหละ เริ่มมีคนมาค้นพบ
อ๋อ อ๋อ นี่ไงเป็นเสียงจริงๆด้วย
อืม
นี่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กลับมาจุดเดิมแล้วนะคะ ก็คือจุดไอนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับนะคะ เป็นไงถ้ำนาคา
สุดๆไปเลยค่ะ มีความสุขมาก
รีวิวหน่อย
ก็จริงๆไม่ได้โหดเท่าที่คิดนะ แบบว่าอากาศมันอบอ้าวจริง
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเตรียมตัวมาดี ถุงมือต้องมี น้ำเย็นต้องมา ยาดมต้องพก
อืม ส่วนที่นี่ดีมากเลยนะคะ พี่ไกด์ดีมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับมาเที่ยวเยอะๆนะครับ
ๆ ใช่ ฝากมาเที่ยวที่นี่กันเยอะๆนะคะทุกคน ถ้ำนี้เปิดมาดังได้ประมาณ สี่ห้า ปีแล้ว เพราะว่าตั้งแต่บึงกาฬเป็นจังหวัดเนาะ แล้วก็เพิ่งค้นพบถ้ำนี้ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างนะคะ
หมาแหลกหมาแหลก
ถ้ำนาคาก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วแฟนก็ถ่ายรีวิวมาให้ทุกคนดูแล้ว คือเดินขึ้นถ้ำจริงอะไรจริงนะคะ ก็
ที่รักถ้ามันกินไม่หมดนะต้องเอาไปลงไปด้วยนะ
สนุกดีค่ะเป็นอีกทริปหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เดี๋ยวแฟงพอลงไปข้างล่างถ้ำเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรทานแล้ว เดี๋ยวกำลังเลือกร้านอยู่นะคะ
หิวแหละ
แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะไปพักผ่อน ส่วนในวันพรุ่งนี้
ไม่อร่อยอ่ะ
คิดว่าอาจจะไปสักเอ่อวัดสองวัดนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายต่อนะทุกคน บ๊ายบาย
เนี่ยข้าวเหนียวใครอ่ะ
นี่ทุกคนมาแล้วข้าวหมูย่างว้าว
ข้าวเหนียวเขาก็หอม
อืม
อืมอร่อย ปกติรีวิวคืออาหารคือเพื่อนถามว่าเออดูกินอร่อยเนาะแต่นี่คือเวลากินก็กินจริงจังอะก็จะไม่พูดเพราะมันอร่อย
ทุกคนเวอร์มาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สามร้อยบาทยำแรด
ยำแรดอะไรนะ ตำแรดหลบมุม
หลบจริง
แรดก่อนแล้วค่อยกิน
โอ้ยากอะทำไม่เป็น
ผมเกลียดคนมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นี่ เราเริ่มจากแซลมอนก่อนเลยของชอบของแฟนนะคะ อืม แซลมอนสด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเราเอ่อเราไปดูถ้ำนาคามา ซึ่งวันนี้หลังจากที่เราเช็คอินที่โรงแรมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็คเอาท์เสร็จกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาวัดนะคะ ก็คือชื่อวัดตามนี้เลย อ่ะมันจะอ่านยากนิดนึงนะคะทุกคน เออแฟนกลัวอ่านผิดก็เลยไม่อ่านดีกว่า <laughs> ซึ่งวัดเนี้ยจะบอกว่าพี่แฮกอะเขาสร้างห้องน้ำวัดมาเองกับมือ จริงๆแล้วคือเขาอะเขาอยู่กรุงเทพใช่ไหม คือเขาบินมาเพื่อสร้างห้องน้ำวัดที่นี่เลยมาก่ออิฐเองกับมือนะคะ ซึ่งไม่ใช่ อันเนี้ยฟักแฟงพูดมั่ว
ไม่ใช่
อย่าพูดสุ่มห้าสุ่มหกอ่ะพูดความจริงสักทีเถอะนะ
<laughs>
คือก็แบบเหมือนบริจาคเงินมาอะไรอย่างนี้แล้วก็สร้างแบบห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวเราไปดูวัดนะคะว่าเป็นยังไง ประมาณนี้นะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวแฟนจะเป็นสะพานบุญให้ทุกคนนะคะถ้าสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะมีส่วนร่วมในการทำบุญสร้างวัดนะคะก็สามารถโอนเงินเข้าที่บัญชีของหลวงตานะคะเป็นบัญชีนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวแฟนเนี่ยจะไปคำชะโนดต่อแหละ นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะที่หน้าวัดก็จะมีของขายต่างๆมากมายไก่กอง นี่ของขายเยอะเลย นี่เราก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะพี่เบนได้ซื้อไอ้นี่มาด้วยพี่เบนอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ยพี่เบนถืออยู่อะ
เอ่อเรียกว่าบายสี
แล้วเป็นพญานาคเลยนะสวยมาก
ที่เป็นสีม่วงเป็นเพราะสีประจำวันเกิดนะคะ
เออ เรียบร้อย นี่ทุกคนเราก็มาถึงจุดนี้นะคะเขาเรียกว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะเอาเหรียญมาวางไว้สำหรับอวยพงอวยพรซึ่งด้านในน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปจุดต่อไป นี่เรามาลงทะเบียนรำกันนะคะตอนนี้ทุกคนกำลังเขียนอยู่ซึ่งเขาบอกว่ามันมีรำสองเพลง ไปดูกัน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สนามบินอุดรธานีแล้วนะคะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้ว ก็ฟักแฟงมาที่นี่ทั้งหมด สองวันหนึ่งคืนนะคะ คือตั้งใจมาเพื่อถ้ำนาคาโดยเฉพาะ ตั้งใจมาแบบว่ามาไหว้ที่ถ้ำนาคาเลย แล้วก็ได้เอ่อแวะที่วัดป่าคำชะโนดด้วยนะคะ ก็จากความรู้สึกนะคะ จริงๆฟักแฟงเนี่ยก็ไม่ไม่ใช่สายมูขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าอ่ะเราก็มีความเชื่อบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็เออไหนๆเนี่ยพี่เฟิร์นเขาก็เหมือนกับเขาก็ไปดูดวงมาเนาะทุกคน แล้วเขาก็เอออยากมาแฟนก็เลยเออว่างพอดีว่างตรงกัน แล้วแฟนก็เลยนัดกันนะคะ ให้ความรู้สึกนะตอนที่แบบขึ้นไปอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบนะคะ มันรู้สึกเหมือน adventure ดี แล้วก็ เหมือน มันคือกิจกรรมกิจกรรมปีนเขาอะทุกคน ถ้าสมมติว่าใครอยากลองขึ้นเขาเนี้ยก็ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่โอเคนะระดับหนึ่ง ส่วนอาหารอาหารก็อร่อยนะคะ เป็นเพราะแฟงอยู่ที่นี่แฟงกินแต่พวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยคือชอบกินมากอร่อยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนะคะ แล้วแฟงก็จะขึ้นเครื่องบินกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยแฟงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้แฟงด้วยนะคะ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยแฟงจะไปที่ไหนไปทำอะไรก็ฝากทุกคนติดตามไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย